สวัสดีค่ะ นี่ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ แล้วก็ทำการอ่ารื้อนะคะ รื้อข้าวของที่ตรงนั้นนะตรงชั้นนะออกแล้วก็ ก่ออิฐนะดีเดย์ก่ออิฐเนาะนะคะ ตั้งวงกบตรงนี้เลยค่ะนะคะ จะ ทำไปเอ้า ทำคลิปอยู่ไหม นะคะ ดีเดย์ก็ตั้งใจไม่ให้อ่า อ่าแขกเข้าห้องน้ำหรือเปล่านะคะปิดตรงนี้และตรงนั้นล่ะค่ะเนาะก็คือปิดตรงนี้แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปอีกเนาะห้ามคนอยู่ในบ้านนะคะ มันตัว อันนี้ก็ มันจะแรงมากเลยนะคะ อ๋อค่ะ โอ้ยนะคะ ก็ตกแรงนะคะ พอดีน้องมุกตามีกิจกรรมกีฬาสีนะคะ อันผู้ใหญ่เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะคุณแม่นะคะ ให้น้องอยู่บ้านนะดีแล้วนะคะเพราะว่า ถึงมาอนุบาลก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเนาะนะคะ อ่ะน้องเบยนะคะนอนในเตียงคุณบอนั่นนี่ โบเล็กยังนอนหลับไม่ตื่นเลยค่ะนะคะ อากาศหนาวมากเลยค่ะนะคะ เย็นค่ะ อ่าเพราะว่าฝนมาลมก็มาด้วยเนาะพอลมมาแล้วก็ทำให้อากาศเย็นนะคะพอเย็นแล้วก็เริ่มหนาวนะคะหนาวแล้วก็หนาวสั่นนะ จันฟอน อันนี้เป็นรังประตูแล้วนะคะ เดี๋ยวล่างดีกว่าเนาะ อ่า อ่าใต้นี้ไม่มีอะไรนะคะ จะได้ไม่เกะกะด้วยเนาะนะคะ นั่งดูสายฝนนะคะ อันนี้เขาเรียกไม่ไม่เรียกว่าตกดินนะคะตกแรงนะคะนะตกแรงนะคะ สายฝนตกแรงมากตรงนี้นะคะ เออก็ว่าสิแกงมันบักฟักนะคะที่คุณเตี่ยวให้เนาะนะคะ นะคะแกงฟักใส่ ปลาหมูแห้งเลยนะคะ อยากกินอย่างร้อนๆไหมนะคะ สดอะไรที่มันร้อนๆนะคะเพราะอากาศหนาวเนาะ แกงเลยค่ะนะคะ อ่า ถ้าเราชอบเนาะอะไรก็อร่อยเหมือนเดิมแหละนะ เอฟ ซี แต่คือเก่านะคะแกงนะคะดีๆกินคือเก่าค่ะ มันจะมีเห็ดเนาะนะคะอันนั้นก็กิ่งยางหักนะคะ เมื่อกี้ดีเดย์ก็ไปขนอิฐนะคะมาสองสามรอบสี่รอบเนาะฝนตกนะคะนางก็อยากเสร็จขาดนะคะเพราะว่าฝนตกแต่นางก็ไม่ได้พักนะคะนางก็ทำทำเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ห้องน้ำเราเนาะนะคะถ้าเราไม่ทำนะสิเวลา เวลานั่งชิวนะนั่งชิวนะคะแล้วมีคนมาเนาะนะคะไม่ทันจริงๆนะคะ แขกถึงตัวเลยนะคะ เอาอย่างหัวใจสิไหวหลายรอบแล้วค่ะก็ห้องน้ำเนาะ บางทีอาบอยู่น้ำตาก็เปิดนะคะ เปิดเปิดเข้าไปก็จ้าเอ๋นะคะ โอ้ มีฟ้าแลบเลยนะคะ ว้ายแต่แล้วแต่แล้วนะ ตกไปเลยกระหนานะคะ ว่าพายุจะหมดแล้วนะคะตอนนี้พายุยังไม่หมดนะคะ อืม ไอ้ย่านี่ก็ยังตัดไม่ได้นะดีๆว่าจะตัดอยู่เนาะแต่ว่าออยก็ว่า ไอ้นั่นนี่แล้วก่อนนะเพราะไอ้แล้วฝนตก ก็เลยปล่อยฝนตัดค่ะถ้าตัดแล้วต้องตากฝนนะจะทำให้แบบไม่สบายนะคะมันจะลำบากเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูด้านนี้กันค่ะ อืม น้ำก็กำลังจะเต็มกระมังแล้วนะคะ อุ๊ยดอกมะเขือเยอะเลย อืม ตกยังไงเนาะ สีดำเนาะ อู้ อ๋อเสียงฟ้าร้องก็มาค่ะตอนนี้ <coughs> มันก็ไปส่งคนหลังบ้านเนาะนะคะ <coughs> นี่ค่ะนะคะถ้าเรา อยู่ช่วงนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้ฝนไม่สาดนะคะแต่ว่ามันมันก็สาดตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามามาด้านนี้จริงๆนะคะมันถึงจะสาดนะ เนี่ย แห้งอยู่ได้มือ อยู่ที่ชายคาเราเลยค่ะ โอ้นะคะยิ่งบุกสวนยางแล้วนะคะ ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะเรื่อง น้ำนะคะน้ำฝนนะคะ พอฝนหยุดตกนะยุงก็มานะทีนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องยุงนะคะตามมาติดๆเลยค่ะ อ๋อ โอ้ย ยุงกัดกระแตหู เดี๋ยวก็จะไป แกงผักนะคะใส่อ่า ใส่ปลาหมึกแห้งนะคะ เพราะมีเรามีผักแมงลักอยู่เนาะนะคะตะไคร้นะคะแล้วก็พริกค่ะนะคะหอมอร่อยเหมือนเดิมค่ะนะคะ ปลาหมึกแห้งแกงแห้งก็แซ่บนะคะแกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี เอา พอดีเลยว่ะ เกือบเนาะ เกือบจุนะคะ จับซอยป่ะ ฮะ นี่นี่เดียวว่าไม่ต้องนะคะ เกะกะนะคะ ยัง อันมาน้ำมันธรรมดา บ่ นะ เอาตีนสิเอาเอาตีนกระเทาะกระเทาะเขา จะนั่งจับยังไงเนาะนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มสาดแล้วนะคะ ไฟสิเปียกแล้ว แรงมากเลยค่ะ ฝนแรงมากเลยนะคะ นี่ก็ฝนรั่ว อ้าว พอตกแรงๆถึงรู้นะคะ ว่ารั่วตรงไหนนะคะ แล้วอันตรงนี้เขาก็สิบเรียน หาเนี่ยเขาเขาไม่ได้ซอกลืมเนี่ยจ้ะ นี่ดอก นะคะสำหรับการทำวงกบเนาะนะคะเดินหน้าต่อไปนะคะ ตอนแรกเจ้าของที่จะมาทำช่วยนะคะฝนตกนะคะเดี๋ยวเราทำเองค่ะว่าซ่านนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะชาไม่ได้พีแล้วก็ใบมังมีค่ะนะคะฝากนะคะ ซื้อในนามช่องน้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ